เอาพี่น้อง
ป้า
เออกล้องคุณแม่เนี่ยสีสันงามมาก
กินหมูกระทะค่ะไม่ได้กินของกระทะค่ะ
หมูกระทะแล้วก็แกงหน่อไม้เพราะวันนี้แหละพี่น้องเนาะอ้นเนาะ เดี๋ยวแกงหน่อไม้เดี๋ยวหมูกระทะ
มันยัง
เอาพี่น้องเอา แซ่บๆ จัดไปจัดเต็ม
สบายดีพี่น้อง
ต้องยิงลูก
มาเด้อมาเด้อมากินหมูกระทะน้ำแม่มอนเด้อ
ไปป้า
สูงขนาดโดนเลย
คนคือตั้งสูงแท้นะ
บอมันเป็นกล้องงามแล้วเล่นเล็กเล่นเล็กหนึ่งมันดีโตไง
ลูกสาวหักลูกหักข่อยอยู่ทางไกลทางเมืองนอกเด้อฝากเงินมาให้แม่กินหมูกระทะเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจละลายบุญค้ำบุญสู้อยู่ดีมีแห้ง
ร่ำรวยเงินทอง
ให้ร่ำให้รวย
ให้มาซ้ำนี่ให้ได้ขึ้นหลายกว่าเก่า
คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองเด้อไปมาทางใดก็ตลอดปลอดภัยสุขกายสุขใจเนาะ คิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนา
ปีใหม่แล้วก็ขอให้เฮงเฮงรวยรวย
ปีใหม่นี่กะ บัดกลับมาไทยนี่กะขอให้เฮง เฮงเฮงเด้อถือหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อ โอ้ยคอยละย่านอันนั้นล่มเลยล่มผัดนะ
กินเลยนะเจ้าจะด้านเอา จะย่าน
ขามันทนนะมันขี่
ขาสูงโพด
ไม่ต้องห่วงดอกขามันทนอยู่นี่นะ
คือลงเลงเลงลม
มันลงเองดอกมันสี่ขา
กินคีบให้เลย
เอามังนาวมาให้ในมังนาว
มันไปเลยตำหมักพริกสดกระเทียมสดเขาบอกแล้วค่ะไปซื้ออัน แจ่วอยู่แน่หัน บ่มั่นใจนะแม่เดี๋ยวนี้ มันบ่ได้แซ่บมันหวาน
จักแหละแม่ค้ามันรู้ว่าใส่ยังปรุงเรียบร้อยแซ่บครับ อ่ะกินไป
เราเป็นคนมักกินออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆเนาะ
เอาไปเลยเป็นไง
เผ็ดกับบ่เผ็ด
พอดีใส่น้ำปลาหมูนาวแล้วพอดี มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อ
มันไอ้น้อยมันคือบ่มากิน
ค้าหันค้ากินหลังกล้องพอถ่ายทำแล้วแหละกิน สั่นซะ เอากุ้งลงเอาบ่เสงกินแม่
บอกคนหมัก
พอแล้วโอนมันยังลายอยู่
เอาพัก เอาพักคนหมักพักหลายกว่า
ตั้งแต่ได้ชุกบ่ชุกเราปนกันมันสิข้าว
เอามันบ่มีกุ้ง
กุ้งนี่แล้วมันก็ลายโตหนึ่งเบิดละบอก
เอาบดเลยเด้
ก็ยังไม่มีใครกิน
อ้าวข่อยนี่แหละกินอีแม่คีบให้อีแม่
เออพยายามไปกิน
พอยังไม่ได้กินโตหนึ่งของก็ไม่ได้กิน
อันนี้นักจังว่าคีบให้ เอาเอา
เอาพักลงหมักพักหลายกว่า
สุกแล้วก็กิน เอา สามโต สี่โตเอา
เดินอยู่ดิ ดูดิ
เออกินได้แม่บ่ทันได้กินค่ะ เนาะแม่ ปกติให้อีแม่ก่อนแล้วเนาะเอ๊ะ
กินสามคนนะปลาขลาย ขนาดจะซื้อแบบเป็นชุดนะพ่อมันหลายโพด
ไงเขาว่าไปซื้อแล้วเขาเห็นเป็นโลโลหนึ่ง250,000
นั่นแหละก็พอแล้ว มันนี่มันหลายโพด
แก้วยังก็ได้ครบชุดอาหารเลย
แมนแจ่วอะแซ่บ
น้ำซุปน้ำยัง
มีกระเทียมมีหมักพริกสดให้อีกมีจักอีหยัง มีใครกินนำมันมีกันแค่นี้ คือบ่ชวนแม่น้อยแฟมิลี่มากินนำแหน่
อยู่นี่ โบราณนะ
ใช่ว่าให้
หาย
แล้วคือบ่มานะแม่ค่ะ
ฟอง พาไปหรอก
แม่ไปเอาคือบ่มา
อยู่กับบักไอทิว น้องไอทิว
จะมวยมาบ่
เอามาด้วยสิบคนนะ
น่ะ
ไปสิบคนเนาะงั้นเนาะ
สิบคน ปลาหมึกสดก็มีเด้อหาลวกลวกเด้อ
อืม
แจ่วมันออกหวานเท่าหรือบ่มัก
อืม
เนี่ย
คือเอารถอยู่ปะ
จ้ะ
เนี่ย อันเจียวมันไปใส่เจ้าเปิดออก
นี่เด้
เอาพวกไปไว้คน
เบิ่งก็เด้อเจ้าซีเบิ่งก็เด้อมันเผ็ดบ่
แก้บังก่อนแก้เลยแก้บังก่อน
เออ มาหมดเลย
ใส่น้อยหนึ่งให้ลูก
เพิ่นเห็นในเกาหลีเขากินมันอยากกินนะพี่น้อง เพิ่นเห็นใน TikTok เขากิน อยากเลียนแบบใน TikTok
ลวกนิ่มๆอะไรเส้นฮะ
ไปเอาหม้ออบลมร้อนน้ำอบอยกับไปส่งนางลุง
เราไปใส่บ่
เพิ่นกำลังจะไปส่งมื้อนี้พอดีเพิ่นว่า พอดีข่อยไปเอา
บ่แม่นจ้ะ เขาบ่ได้ว่าเราสิไปจากเสือเรายากแล้วอะ เรายากเห็ดเขาปลูกเราน่ะ
เดี๋ยวว่าแต่งตัวจะไปหาพอดีอยู่ท่าน
มีทั้งตู้เย็นมีทั้งตู้แช่ในเฮือนก่อน
ครบแล้วนะ
มีเครื่องเฮือนแล้วครบแล้ว
บักหลายอยู่
เต็มห้องนึงเลยเลย
จะไปละ
ปล่อยไปแล้วเมื่อวาน
ก็ไปตอนมือขึ้นเฮือนแล้วพอเลี้ยวเบิ่งในห้องแล้ว
ยังหน่อยมันให้เต็มเลย
ให้เชื่อใหม่อีก คนมาอีกตู้แช่ใหม่ ตู้เย็น
วันไปตำแจ่วมาแล้วเลย ตำแจ่วกินมะขาม
ถ่ายคลิปไปแล้วบอก
บอก
มาข้อฉันแซ่บเละเนี่ย
มันมาชอบบอก
อืม มันนั่งกินหมกโคนะ แต่มันสิสมกับบ่สมมันสิหวานกับบ่หวานนะ
ผมคอในรังเฮือนน่ะบ่
ไปอยู่หันแหละแจ๋วเลยเอาว่ะ ลุงเฉลิมก็ให้อันบอกที่เราดูแล เราบ่ได้มีภัยมีแต่อีนะอยู่หั่นน่ะ
อืม
แล้วก็ให้มันดูแลมันยังห่างมันยังเทศอบมาเล่าเห็นเรา เรื่องบ่เป็น
มันเป็นเห็ด
มันเป็นเห็ดเด้อ
ที่เรามันเป็นเห็ด
ตัดหน้าตัดงของเราบ่งก็คือบนตา
แคมทางห้างอันแคมทางมึงอีน่าปลูกมันน่ะเรา เพิ่นสิเปิดห้างขายอัน คันเพิ่นมีเงินเพิ่นว่ามันหนาวมาใน
เปิดเงินใช้เครื่อง
ขายซื้อขายหยังนะ ก๋วยเตี๋ยวมาละ
ขายอยู่แล้วมี
เพราะว่าเราบ่ได้ขายอย่างนั้นมีแต่น้ำดื่มเข้าห้องห้องพักซื่อๆ มันบ่มีคน
มีคนเห็น
น้ำ มีผู้เห็ด งานมันก็ส่งลูกมันเข้าโรงเรียนไปหับไปส่ง มันก็ปลูกผักขาย
อายุมันทำมือละอยู่นะ ข่อยโต้นซ้ำกันได้อายุข่อย35 36พุ่นน่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อกินแล้วก็บ่เอิ้นบ่ชวน จักสิกินได้เฮ็ดอาญะอยู่ มันคนหน่อยอยากกินคนละหลายญาติกันกิน จอกก็คือบ่เห็นผ่านมาเนาะ เออมันมากินนำ
หลายโทษ
กินหมูกระทะแบบญาติกันกินมันจังแซ่บ
หลายคนกิน
เฮาก็กินอยู่เฮาก็กินบ่หลายมักกินอยู่เฮากินบ่หลาย
ถ้าเบิ้นก็บ่อยากพี่น้องเอ้ย
บ่ได้กินไวนะ
พุ่นแหละจักยามเพิ่นอยากพุ่นแหละตอนนี้เพิ่นยังบ่อยาก
ขอยเห็นกินไวขอยเห็นอีอะนะกิน มี ไวเลย กินหยังก็ไว ขอยสังเกตมันลุกลี้ลุกลนเพิ่นกินนะเป็นอันแซ่บแต่เบิด แซ่บเด้อเฮ้ยว่ะเออแม่นอยู่แซ่บก็ค่อยแน่
เห็นมันมักกินเสฉวนนะคลิปมันนะ ข่อยบ่ค่อยมักเสฉวนข่อยคิว
กูบ่มักกับตู้เสร็จมันนะมันดัง
กูบ่มักน้ำมันมึง น้ำจิ้มมันนะ น้ำมันเขาโหยใส่มันแดง
มันแซ่บไปได้เสฉวนบอกคือว่าบ่ได้แซ่บ
คิวนะ
เอาตัวลง มันกินเนี่ยจะเป็นอะไร
ฮะ
มันอยู่ซุกปลาหมึกนะ
มันจะเป็นแนวนี้แล้วแม่เออ
โอ้ ปลาหมึกมันก็เป็นแบบนี้เลย แล้วปลาหมึกต้มน้ำมัน
อืม
มันเหมือนปลาหมึกปิ้ง
เป็นแนวนี้
มันสีแห้งๆเนาะ
แม่นเป็นแนวนี้ได้แม่เออ
อืม
เขาลวกยำให้คักจุ่มลงแล้วขึ้นเลย
โอ้ยเนาะ อยาก
ลวกโดนร้านมันผัดพด
นะ กินยังกับข้าแถวนะโอ้ยผมเหนื่อยเดี๋ยวพอเราไปอยากกินนะ
บ่แซ่บแจ่ว แจ่วหวาน
หมูก็แซ่บ เนาะ
กระดูกข่างมันเนาะอยู่ในหันไปตาซื้อมาปิ้งแล้วกระดูกข่างคักเลย เป็นซีพี
เจ้าบนเขาไปซื้อจะเผือกบ่
บ่เคยเข้าเลย
แล้วเขาจะเขือเบิ่งอาหารการกินอาหารมันก็สะอาดสะอาดมีวันตอมเนาะมันก็จะซื้อได้
เอามันซีพีเออ
มันก็บ่ได้แพงเพราะอะไร
ก็เขาไปซื้อแล้วเขาไปซื้อเซลล์แต่บ่เขา
ไปก็ยิบเอายิบเอาเขาก็สั่ง
อืม
สั่ง
เก็บเก็บ เก็บ
เห็นยามใดก็ลงจากตลาด
เก็บได้บน ได้นิดเดียว
เอาหมูสู่ตลาดเฮาบ่ได้ดอก
เนี่ยเสียงอย่างนั้นคือดังกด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 
น้ำเผ็ด
เห็นไหม ก็บอกแล้วว่ามันเผ็ด
น้ำเผ็ดเค็ม
มันดังกอดกอดกอด
ล้างออกไปว่าไปล้างไว้
กูหยำใส่กรอก
กินเห็ดเค็มยำก๊อดก๊อด
อะไร น้ำมันน้ำมัน ล้างออกไป
เป็นได้มันเผ็ดบ่เผ็ด
ทางลาวเอิ้นหยังนะทางไทยเอิ้นเกี้ยวอะไรเนาะ
เผ็ดบ่มานา
เกี้ยวอะไร
อ่ะ นี่นะคือเผ็ด อืม อืม
จักโมงเลย
4 โมง 3 โมงครึ่ง 4 โมงแล้วแม่
ยังสี่โมงยัง
มีคันหอดซ้ำให้บ่
3 โมงไป มันยาวไปไหนกินก็ได้ ชิบชิบกุ้งโตโลก เอามาสายไปโลก
จากขึ้นชาย จะสิกินเนาะ คนกินบ่เก่งแล้วมันเป็นอะไรบุ
ลากของใช้น้ำปลาแบบ เอา
มันเผ็ดบ่
เออรสเผ็ด
ฮะ
รสเผ็ด
เอามันสีเหลืองมันคือเผ็ด
ขนาดใส่นิดเดียว ก็เลยต้องไปล้างออก
อะโกยเอาน้ำร้อนบ่ละล่างน้ำเย็น
เออจะเป็นหยังล้างแก้วล้างเกียร์เนาะเอ้า ล้างกินมันนี่พอเผ็ดแล้วมันใส่น้ำปลาแล้ว กินที่เก่ามันละมันอยาก กินเท่านี้
คือบ่ลวกเอาตัวห่อสีเขียวหั่นซะ
โอ้เสียดายเนาะซื้อมาเป็นเงินแล้ว เที่ยวทิมจะบอกยังวางสั่น
เดี๋ยวบังดู
มันลวกเลย
เออ
ลวกเลย
มันลวกไว้ยังกินได้กินได้บ่เผ็ดแล้ว พอเฮ็ดให้ใส่น้ำปลาแซ่บแล้ว แต่ว่ามันนั่น มันต้องลวกแบบต้มน้ำร้อนนี่ดี
ใส่อันนี้น้ำจิ้มมันถ้าบ่ใส่น้ำจิ้มมันถ้าใส่แป้งนัวใส่น้ำปลา
ก็ได้เฮือน
เอาเองปรุงเอาไปนั่น
เออแต่ผมเฮ็ดแบบนั้นล่ะ
เออบ่ต้องใส่น้ำพริก
แก้วมันใส่บ่ได้เลย
เออแก้วมันน่ะบ่ต้องใส่
เผ็ดแห้ง
เออ
เผ็ดแห้งขนาดเลย
โอ้ ข่อยซีมก็ยังน้ำตาแตก
สีเหลืองอะไร
เออ
เออ
มาหน้าเพิ่นบ่เสียพอเขาก็ให้ลองเลย <laughs> แตะใส่ลิ้นบาดเดียวมองแวดๆแล้ว อิ่มแล้วบ่แม่ลูกอ่ะ
มันบ่อิ่มแล้วมันยาวพอแล้ว
เออ เดี๋ยวถามเจ้าของช่องก่อนว่าจังไดครับ เอ
นี่ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อขอบมกขอบใจสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเลี้ยงแม่มอนมานี่ลูกหักทางไก่โอเค
ครับ
เลี้ยงครอบครัว